ล้อมใจลูกสีแดงทอง ของเรานอบนบบูชา แหล่งเรียนเลิศล้ำคุณค่า แม่ฟ้าหลวงรวมสัมพันธ์
คณะนักวิจัยของมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง ได้ทำการวิจัยพัฒนาสับปะรดนางแลและภูแล พืชเศรษฐกิจสำคัญของจังหวัดเชียงราย ในโครงการสับปะรดสร้างรายได้และอาชีพ เช่น การตัดแต่งผลพร้อมบริโภค เพิ่มมูลค่า ยืดอายุการเก็บรักษาเพื่อการส่งออก ทำเป็นขนมขบเคี้ยวสอดไส้แกนสับปะรด ทำเป็นชาสับปะรด และเป็นส่วนผสมในผลิตภัณฑ์เครื่องสำอาง
ทีมนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงได้ร่วมกันพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่สร้างรายได้และอาชีพขึ้นมาจากสับปะรดพันธุ์นางแลและพันธุ์ภูแลนะคะ ทั้งนี้เนื่องจากว่าสับปะรดทั้งสองพันธุ์นี้เป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญ และนับเป็นสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ของจังหวัดเชียงราย ในส่วนของน้ำสับปะรด ทีมนักวิจัยได้นำมาผลิตเป็นชากลิ่นสับปะรดนะคะ ซึ่งผลิตจากชาดำกับน้ำสับปะรดเข้มข้น นอกจากจะได้ประโยชน์จากโพลีฟีนอลในชาแล้ว ยังได้ประโยชน์จากเอนไซม์โบมิเลนและเพอร์ออกซิเดสจากสับปะรดอีกด้วย ในส่วนของแกนสับปะรด นักวิจัยได้นำมาพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ ขนมขบเคี้ยวชนิดแท่งสอดไส้แกนสับปะรดนะคะ โดยในส่วนของแป้ง นักวิจัยได้นำข้าวหอมมะลิมาสอดไส้ด้วยสับปะรดอบแห้ง ซึ่งผลิตภัณฑ์ขนมขบเคี้ยวชนิดนี้นับว่าเป็นแหล่งของใยอาหารและคาร์โบไฮเดรตที่สำคัญ ในส่วนของเปลือก นักวิจัยได้นำมาเพิ่มมูลค่าเพื่อที่จะลดปริมาณขยะ โดยนำมาทำเป็นผลิตภัณฑ์หลากหลายชนิดนะคะ ได้แก่สครับขับผิวจากใยสับปะรด ครีมโบมิเลน เจลล้างหน้าโบมิเลน และมาร์กหน้าใสเอนไซม์สับปะรด ในส่วนของการยืดอายุการเก็บรักษาสับปะรด คณะผู้วิจัยได้นำไปถ่ายทอดให้กับผู้ประกอบการเกษตรกรผู้ปลูกสับปะรดแล้ว ก็ได้นำไปปรับปรุงกระบวนการวิธีการเพื่อที่จะยืดอายุการส่งออกของสับปะรดได้ทำให้สับปะรดจากเชียงราย สามารถที่จะส่งไปขายยังตลาดที่ไกลๆจนถึงตลาดต่างประเทศได้ด้วย ภายหลังจากที่ได้พัฒนางานวิจัยขึ้น ทีมนักวิจัยได้มีการถ่ายทอดเทคโนโลยีที่ได้ออกไปสู่ชุมชน เพื่อที่จะให้ ชุมชนโดยรอบมหาวิทยาลัยนี้ ได้นำองค์ความรู้นี้ไปพัฒนาผลิตภัณฑ์ เพื่อที่จะสร้างรายได้ให้กับชุมชนได้เพิ่มมากขึ้นค่ะ
ปลูกป่าสร้างคนมุ่งมั่นสืบพระปณิธานตลอดไป